สวัสดีครับ FC นะครับ ไม่ได้อัดคลิปลงหลายวันนะครับ เพราะเป็นแผลในปากเจ็บปากนะครับ อากาศมันหนาวนะครับ โอ้โห โอ้โห ดูข่าวทุกวันทุกวันก็โห เศร้าใจไปเรื่อยๆนะครับ ความจริงเปิดเผยมาเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับชายแดนไทยกับกัมพูชานะครับ โอ้โห ปกปิดกันมาตลอดนะครับ ว่ายึดตรงนั้นได้ยึดตรงนี้ได้ แต่จริงๆแล้วครับ เริ่มไขเริ่มปูด เริ่มความลับออกมาเรื่อยๆนะครับ ว่าที่แท้เสียไม่รู้กี่ที่นะครับ โอ้โห มีแต่ภูมะเขือเท่านั้นแหละที่อวยนะครับ ตาเมือนธมกับภูมะเขือนั่นแหละอวยกันจังนะครับ ได้แค่นั้น โอ้โห แต่จริงๆ น่าจะเสียเยอะกว่านั้นนะครับ โอ้ เก็บกันเงียบเลย โอ้โห ผลประโยชน์มันมากกว่าชาติบ้านเมืองของเราก็แบบนี้แหละ โอ้โห มันไม่แปลกตั้งแต่จะสร้างบ่อนคาสิโนในกรุงเทพฯ และมีคนออกมาต่อต้าน โอ้โห ประชาชนเราก็หลงกลกับเขานะ โอ้โห ไปต่อตรงต่อต้านตามเขา ตามนักการเมือง ตามพวกขายชาติเขา โอ้โห ที่ไหนได้ เขามีบ่อนแถวชายแดนเนาะ เต็มไปหมดเลยอะ ทักษิณรู้อะ พวกทักษิณพรรคเพื่อไทยรู้นะ ก็เลยจะดัดหลัง ก็เลยจะกลับมาตั้งบ่อนที่กรุงเทพฯ ไม่ถูกกฎหมาย เอาเงินเข้ากฎหมาย โอ้โห ไอ้พวกที่จะเสียผลประโยชน์ก็ดิ้นกันจ้าละวัน โอ้ ประชาชนก็เป็นวาทกรรม โอ้โห เมืองพงเมืองพุทธ โอ้โห ประชาชนก็เสียเหลี่ยมตามเขาไปจนได้ถอนอินเตอร์เน็ตคอมแพคออกจาก ครม. โอ้โห ที่ไหนได้บ่อนพวกเขาเต็มชายแดนทั้งนั้นเลย เขากลัวขาดผลประโยชน์ เขากลัวพวกเล่นการพนันไม่ไปเล่นที่บ่อนพวกเขาตั้งขึ้นมาแถวชายแดน โอ้โห เป็นไงตอนเนี้ย ว่าใครรักชาติ ใครเกลียดชาติ ใครขายชาติตัวจริงน่ะ เป็นไงล่ะ ด่าแต่ทักษิณไว้แล้วตอนนี้เป็นไงอ่ะ โอ้ ตาสว่างกันทั้งประเทศแล้วใช่ไหม โอ้โห แค่นี้แล้วก็เราจะเชื่อใครชอบใคร เราต้องคิดให้ดีนะครับ ว่าเขามีผลประโยชน์อะไรแอบแฝงเปล่า ทักษิณจะตั้งบ่อนการพนันเอาเงินภาษีเข้าประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ออกมาดิ้นออกมาต่อต้านกันจ้าละวัน โอ้ มีนักการเมืองออกมาก็โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อแล้ว ประชาชนอย่างพวกเราไปตามเกมของพวกเขา โอ้โห ผมต่อต้านมาตลอดว่าทำบ่อนการพนันถูกกฎหมายยังไงมันก็ดีอ่ะ เพราะว่าคนเรามันยังไงมันก็เล่นอยู่ดีแหละ เราจะไปต่อต้านทำไมล่ะ มันมีก็มีไปดิ เราไม่อยากเล่นก็เรื่องของเราอ่ะ เขาเล่นไปก็เงินเข้าเป็นภาษี เก็บภาษีพัฒนาประเทศได้ไหม แต่ตอนนี้แถวชายแดนล่ะ มันมีเงินภาษีที่ไหนอ่ะ โอ้โห ประชาชนเรานี่ก็ตามเกมเขาไม่ทันแล้ว เขาออกมาต่อต้านว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ เราก็ตามเขาไปว่ามันไม่ดี โอ้โห เดี๋ยวนี้ตาสว่างแล้ว ทำไมเขาถึงไม่ให้สร้างบ่อนที่กรุงเทพฯ น่ะ ที่ว่าจะทำบ่อนที่กฎหมายแถวกรุงเทพฯ น่ะ มันเป็นเพราะอะไร รู้จักแล้วใช่ไหม รู้แล้วใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้ก็อย่าไปตามเกมเขานะครับ เขาฉลาดกว่าเรา เราก็ไปตามเกมเขา เขาว่ายังไงเราก็ตามเกมเขาฮะ รู้แล้ว แค่นี้แหละครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทหารชั้นผู้น้อยแถวชายแดนนะครับ ขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ อันตรายทั้งปวงนะครับ ถึงผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะไม่เห็นไม่เป็นไรนะครับ ขอให้พระคุ้มครองนะครับ ขอบคุณครับ